สวัสดีครับผมตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับกระชากคุณยานมานะครับเรากำลังจะเดินทางนะครับไปเป้าหมายแรกของเราก็คือ ที่ไหนวะ อ๋อระนองนะครับผมเกาะพยามนะครับออกเร็วหน่อยครับวันนี้ตั้งใจว่า ไม่มีความตั้งใจแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับเช้าเกินกว่าจะเปิดคลิปไปดีกว่าไม่ไหวแล้ว สมุทรสงครามนะครับผม เพชรบุรีแล้วครับผมสบายมาก ไปต่อ ตอนนี้ 7 โมงกว่าๆนะครับ แวะกินกาแฟก่อน1แมตช์ แล้วเดี๋ยวก็ออกเดินทางต่อ เย้ ตอนนี้อยู่ตัวเมืองจังหวัดระนองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เที่ยงตรงเป๊ะทำเวลาได้ดีมากแล้วก็ก่อนที่เราจะไปท่าเรือเทศบาลนะครับที่จะขึ้นเรือต่อไปที่เกาะพะยามนะครับเดี๋ยวขอแวะทานข้าวในตัวเมืองก่อนนะครับได้รับการแนะนำร้านอาหารมาโดยสาวเจียงใหม่นะครับว่าลำแต้ลำกันนาดนะครับผมเดี๋ยวจะ ไปกินข้าวนะประเด็นคือหิวมากป่ะกินข้าวกัน
แล้ววันเดือนตุลามาหรือเปล่าอ่ะ
เดือนตุลาเดี๋ยวดูก่อนอีกทีว่าว่างไหมแต่อยากมาอยู่
ใช่เขาแข่งกัน
เรื่องนี้ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมครับ
Run. A few moments later.
โอเค เรียบร้อยครับ หมดกัน moment แรกในเกาะพะยามกะว่าจะ cool ๆชิคๆเท่ๆแบกบอร์ดขึ้นมาเคยปวดเคร่บนทางด่วนไหมครับหรือว่าเคยต้องรอคิวห้องน้ำนานๆไหมครับการรอคอยมันทรมานจริงๆเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเช่ามอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ
My desire keeps growing up and it's getting out of control. Babe, I can't tell you the truth about I want you.
แล้วเดี๋ยวก็จะมา unpack surfboard นะครับ ติดตั้งฟินนะครับ แล้วก็ลง แว็กซ์รอไว้นะครับ คาดว่าเย็นนี้อาจจะลงเซิร์ฟนะครับ ดีนะครับที่เราห่อ bubble wrap มา เห็นป่ะว่าตอนขนมาบนเรือก็กระแทกไม่หยุดเลย แล้วก็พอเอาขึ้นซาเล้งจากท่าเรือมารีสอร์ทก็กระเด้งอยู่นั่นแหละ Good morning ครับผมตื่นสาย <laughs> เลยไม่ได้เซิร์ฟนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน plan นะครับ ตอนนี้ 10 โมงกว่าๆเดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวนะครับ ไปขับรถเล่นนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็หาข้าวเที่ยงกินแถวๆตรงท่าเรือดีกว่านะครับป่ะ โดนแกงนะครับผมสรุปหินทะลุต้องมาตอนเย็นนะครับรอน้ำลงก่อนตอนนี้คือเดี๋ยวพาไปดู แกงหม้อใหญ่ นี่น้ำขึ้นมาถึงนี่ และหินทะลุนั้น อยู่นู่น ไปไงเล่าว่ายน้ำเหรอไปไงอะ เนื่องจาก หินทะลุต้องมาตอนเย็นนะครับรอน้ำลงก่อนเดี๋ยวเราไปวัดพยามแทนนะครับไป หลังจากขับวนจนแทบจะรอบเกาะแล้วนะครับเหนื่อยมาก เราก็มาถึง วัดเกาะพยามนะครับ
ข้าวเหนียวกับลูกตาลใส่ไหมครับ
ใส่แค่ข้าวเหนียวครับ
ได้ครับผม
ปกติเขาต้องมาตอนเย็นกันใช่ป่ะครับ
ฮะ
ปกติเขาต้องมาตอนเย็นกันใช่ป่ะ
ปกติถ้าหากว่าเป็นช่วงนี้ก็จะมาเล่นน้ำตอนเที่ยงแต่ถ้าหากว่าจะมาถ่ายรูปตอนเย็น
ต้องตอนเย็นเนาะ
ใช่ครับผม
มาแก้มืออีกหนึ่งแมตช์นะครับกับหินทะลุน้ำลงแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดู ไง คนละเรื่องกับเมื่อเช้าเลย สวยนะถือว่าคุ้มค่าที่มาสองรอบ วันนี้ขึ้นดีมากนะครับพระอาทิตย์สวยมากแต่ว่าไม่ได้เอาโกโปรลงไป ขออภัยมาในที่นี้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงไป ไม่อยากขึ้นเลย แต่ว่ามืดแล้วไปอาบน้ำกินข้าวครับ ใจเย็นใจเย็นนะบอย ถ่ายคลิปโย ออกไปดูคลื่นนะครับ มีเพื่อนมาเยี่ยม แดดออกแล้วนะครับ น้ำเต็มอยู่นะครับตอนนี้ คงจะต้องรอน้ำลง บ่ายๆเย็นๆเหมือนเดิม โอเคครับระหว่างรอน้ำลงเรามานั่งคุยกันหน่อยดีกว่านะครับเป็นการรีวิวนะครับเกาะพะยามอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับผมเนี่ยมาถึงก็ฝากรถนะครับไว้กับ บ้านลุงเงาะนะครับคิดคืนละ100บาทจากนั้นก็นั่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับคนละ350บาทต่อเที่ยวนะครับผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะมาถึงท่าเรือเกาะพะยามจากนั้นก็เช่ามอเตอร์ไซค์ครับวันละ150บาทนะครับจะได้น้ำมันประมาณ1ขีดนิดๆแล้วกันนะครับตอนสตาร์ทอะ2ขีดแต่พอขับไปนิดนึงแล้วเหลือขีดเดียวนะครับการเติมน้ำมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นแท้งหยอดเหรียญนะครับหรือไม่ก็น้ำมันที่ใส่ขวดเอาไว้นะครับตาม ร้านค้าต่างๆนะครับลิตรละ35บาทนะครับ ส่วนที่พักนะครับผมนอนที่แบมบูบังกะโลนะครับที่เอาใหญ่นะครับผมเอา surfboard มาเองก็เลยโทรมาถามกับทางรีสอร์ทเขานะครับบังกะโลเขาว่า จะขน surfboard ยังไงเพราะว่า74ให้ หนีบแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็คงจะไม่ไหวนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากพี่โก้นะครับของ แบมบูบังกะโลนะครับขอบคุณนะครับที่ส่งซาเล้งมารับผมนะครับพร้อมกับ surfboard แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขับตามมานะครับสุนัขเยอะมากครับบนเกาะพะยามนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่เจอกับตัวยังไม่เจอตัวไหนที่วิ่งไล่กวดเรานะครับราคาอาหารบนเกาะนี้ก็ทั่วไปนะครับเป็นราคาตามเกาะแหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ได้แพงจนเวอร์นะครับถ้ากินในรีสอร์ทก็อาจจะแพงหน่อยแต่ถ้าไปกินตามแถวท่าเรือเงี้ยผมแนะนำเพราะว่าจะมีร้านน่ารักน่ารักนะครับ ริมหาดเลยนะครับวิวดีนะครับแถวท่าเรือนะครับก็ไปกินตรงนั้นดีกว่านะครับผมถ้าใครขับรถไปไหวนะครับ อะไรอีกโอเคตอนกลางคืนนะครับมืดมากๆนะครับไม่มีไฟทางนะครับอย่างรีสอร์ทผมเขาอาจจะไม่ได้เปิดด้วยความเป็นหน้า low season หรือไงก็ไม่รู้นะครับแต่พอมืดแล้วก็คือมืดเลยนะครับผมพกไฟฉายมาด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับด้วยความที่ธรรมชาติค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับมีแมลงค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครที่แพ้พวกแมลงต่างๆนะครับพกยากันยุงพกแซมบักพกยาแก้แพ้มาด้วยนะครับผม surf ไปแค่2วันนะครับนี่โดน แตนทะเลกัดนะครับ เป็นตุ่มแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกขึ้นที่ขาอย่างเดียวนะครับอันนี้ลามมาที่แขนแล้วนะครับก็ ไม่มีร้านขายยานะครับมีอนามัยให้นะครับแถวๆท่าเรือก็ไปปรึกษานะครับมีคุณหมออยู่นะครับครบครันอยู่นะครับโอเคสบายใจหายห่วง อรุณสวัสดิ์ครับผมตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปเช็คเอาท์แล้วครับแล้วก็ก่อนนอนเมื่อคืนก็ถอดฟินเก็บ surfboard เข้ากระเป๋านะครับแล้วก็เก็บของ รอไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนเช้าจะได้ไม่รีบมากแต่ก็รีบอยู่ดีโอเคไปกันเถอะเดี๋ยวไปขึ้นเรือสายเดี๋ยวอูเล่จะช่วยขนบอร์ดไปที่ท่าเรือเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นเสลี่ยงไป ลงมาเดินเล่นแป๊บหนึ่ง กลับแล้วนะจ๊ะเกาะพยาม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เขาหลักจังหวัดพังงานะครับก็อย่าลืมติดตามเหมือนเดิมนะครับ กดติดตามได้นะครับ ไม่ถือ โอเคไว้เจอกันครับ Goodbye.